ไหนๆก็ไหนๆพูดถึง Chompoo สักเรื่องหนึ่งไหมเอาโกติใช่ไหม
อ๋อ เมื่อวานนี้นะครับผมก็เป็นการเปิดตัวนะครับ แล้วก็เปิดใจของคุณนายโฮนะฮะบอกว่ารอบสื่อมวลชนคุณนายโฮเมื่อวานนี้ชมพู่ก็ได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับชีวิตคู่ก็ไม่ได้โฮอย่างในภาพยนตร์นะ เพราะว่าเขามีคิวที่จะไปเขาเรียกไปไปไปเดทกันที่ที่ญี่ปุ่น
อืมไปญี่ปุ่นเลยเหรอ
ครับผม
ได้ข่าวจะไปเขาน์ดาวน์เลยเหรอ
ไปเขาดาวกันสองต่อสอง
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็บินไปต่อกับครอบครัวของคุณชมพู่แล้วครอบครัวของพี่น็อต
อ๋อ
พี่น็อตนี่หล่อ
ที่จะไปรออยู่ที่เกาหลี
เกาหลี
คือคู่ที่ไปญี่ปุ่น
ฮะ
ไปเขาน์ดาวน์
ไปแวะกินปลาดิบ
เสร็จปุ๊บไปเกาหลี
ครับ
ครอบครัวสองฝ่ายรออยู่
ใช่
นะฮะเล่นไปยุ่งอะไรกับเขา
เขาเหมือนกับไปยุ่งอะไรหนูก็เอาข่าวมาบอกว่าเหมือนเป็นการสมานสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออเออ
มีหมอดูนะครับออกมาฟันธงว่าคู่นี้นะครับผมก็จะอยู่กันยาว นะครับหมายความว่ามีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองถ้าอนาคตแต่งงานกันนะครับผมมีหมอดูออกมาฟันธงอย่างนั้น
อืมอืม อ่ะ
อยากรู้ไหมครับว่าคุณ Araya เขาคิดยังไง
อ่ะฟังดู
ฟังครับ
ไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ เอาเป็นว่าเราคุยกันแล้วว่าปีหน้าไม่แต่งนะคะเคลียร์
เออจริงเหรออันนี้คุณคุยกันเหรอ
ค่ะตลกเลยค่ะ ไม่แต่งค่ะปีหน้าค่ะ
เพราะว่าเราไปบอกเขาว่ายังไม่อยากแต่งไงป่ะครับ
ก็มันก็หลาย ๆ อย่างแหละแต่ขอขอเก็บไว้คุยสองคนแล้วกันนะ แต่ว่าเคลียร์ว่าปีหน้ายังไม่แต่งจ้า
เพราะว่าเราไม่พอ
สามสิบเอ็ดแล้วปะ <laughs> มันก็คงแบบว่าไม่ใช่แบบเด็ก ๆ แล้วอ่ะเออคุณน็อตก็ประมาณหนึ่งคุณน็อตก็ห่างกับชมอีกตั้งหกปีอ่ะอืมก็ถ้าคู่แท้ก็รอกันก็ได้มีเวลาอีกทั้งชีวิตใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถูกไหมล่ะไม่ต้องรีบ
ครับ
เห็นไหมล่ะ
นี่นะฮะเออ
บอกทุกคู่แท้ก็รอได้
อืมแต่ชมพู่น่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
พี่เคยเจอไหม
เคยเจอครับ
เป็นยังไงบ้าง
โหน่ารักมากฮะ
เนาะคือคือพี่เคยร่วมงานกับชมพู่ไหม
สวยไหม
เคยเคยแต่เจอเฉยๆครับ
ยังไม่ได้เคยร่วมงานกันใช่ไหม
ใช
เอ่ออันนั้นน่ะน่าร่วมงาน
อ่า โอ้ยอันนี้อันนี้ก็น่าร่วมงานมาก
มา จริงจริงเหรอพี่
จริง
ส่วนนางเอกขายดี Chompoo Araya ก็เคลียร์คิวแน่นเอียดเตรียมไป Coutdown หวานฉ่ำกับหวานใจน็อตวิสรุตไกลถึงแดนปลาดิบนะคะ ก่อนจะข้ามไปหวานกันต่อที่เกาหลี โดยมีคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายบินไปรอที่แดนกิมจิอยู่แล้วล่ะค่ะ
ไปตายเอาดาบหน้าเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้วางแผนอะไรมาก ไม่ค่อยมีเวลาอะไรกันอะไรเงี้ยก็จองตั๋วแล้วก็ไปเลย
พี่น้องจะไปขอแต่งงานที่นู่นหรือเปล่า
ญี่ปุ่นเหรอไม่มั้ง เอาเป็นว่าเราคุยกันแล้วว่าปีหน้าไม่แต่งนะคะเคลียร์